สวัสดีครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับแข็งแรงแข็งแรงนะแม่นะโชคดีโชคดี นี่วันนี้ แข็งแรงนี่ผมใส่หน้ากากไว้ด้วยเดี๋ยวเกิดติดเชื้อผมไม่เป็นไรหรอกไปเจอข้างนอกเชื้อมาใช่ไหม นี่ล้างมือล้างไม้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวแวะมาหาแม่ซะหน่อย แต่วันนี้ ครั้งแรกว่าจะไปโคราชนครราชสีมา บอกว่าไม่ได้ไปเพราะว่า ยุ่ง เลยช้าหน่อย เพื่อนผมนะ บ้านเขาอยู่ศรีสะเกษ ก็บอกสมัยก่อนเนี่ยจากศรีสะเกษเนี่ยจะมากรุงเทพเนี่ย ใช้เวลาสองวัน เหลือเชื่อไหม คือมันออกรถไฟนะรถไฟจากอุบลราชธานีมาวิ่งมา ผ่านศรีสะเกษศรีสะเกษเสร็จก็สุรินทร์ นะ บุรีรัมย์อะไรพวกนี้เนี่ยนะแล้วก็มาถึงโคราชจอดที่โคราชพักหนึ่งคืน กลางคืน รถไฟไม่เดิน นะต้องนอนที่โคราชหนึ่งคืนก่อน เสร็จแล้วนะวันรุ่งขึ้นจากโคราชมากรุงเทพอีกหนึ่งวัน ลงจ้องสองวันอันนั้นเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อประมาณ หกสิบปีที่แล้ว ประมาณเจ็ดสิบปีที่แล้วหกเจ็ดสิบประมาณเจ็ดสิบปีที่แล้วนู่น นะ ตั้งแต่ผมยังยังไม่เกิด นะประมาณนั้นนะนะ นานมากเลย นี่ เป็นอย่างนั้น การจราจรสมัยการขนส่งสมัยก่อนลำบากนะแม่ อย่าง อีกคนหนึ่งนะบ้านเขาอยู่เกาะสมุย เกาะสมุยเนี่ยจะมากรุงเทพเนี่ย ใช้เวลานานเหมือนกัน นะเกาะสมุยเนี่ยนะแม่ มาถึงกรุงเทพเนี่ย นะ ก็ต้องมา ขึ้นเรือ ข้ามมาเกาะสมุยใช่ไหม แล้วก็เนี่ยมาถึงพุนพิน หมดวันละหนึ่งวันพุนพิน พุนพินนี่อยู่ที่ จังหวัดสุราษฎร์ธานี จากพุนพินนะ มากรุงเทพอีก โอ้โหใช้เวลานานมากเลย กว่าจะถึงกรุงเทพนี่ ยังต้องจะต้องหยุดนอนพักค้างคืนอีกโอ้โหขนาดนั้นเลยนะสมัยก่อนเดินทางลำบากใช่ไหมสมัยนี้บินไปได้ง่ายๆ นะบินไปเชียงใหม่บินไป ขอนแก่นบินไป สุราษฎร์บินไป นู่นนี่หลายที่นะเดี๋ยวนี้การคมนาคมง่ายขึ้น สมัยก่อนนู่นน่ะนะโอ้โหแบบพม่ายกทัพมาตีเมืองไทยเนี่ยกว่าจะมา จากพม่าข้ามมาจนถึงกรุงศรีอยุธยาเนี่ยจะ ครึ่งปีถึงขนาดนั้น คนนึงบอกไงสมัยก่อนส่งข่าวสารนะแล้วทำไงวะ นะวิธีที่แยบยลที่สุดเนี่ยเขาก็แบบว่าเนี่ย เอาผู้ชายคนหนึ่งมาโกนหัวโกนทั้งหัวเลยนะ แล้วก็สลักคำพูดลงไปบนหัว นี่ สลักคำพูดบนหัวเสร็จแล้วไงวะก็ปล่อยให้ผมมันขึ้น ก็มองไม่เห็นใช่ไหม นะ แล้วให้เดินทางมานี่ ข่าวสารอยู่บนหัว นี่แต่สมัยนี้นี่โอ้โห ทุกอย่างว่องไวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ นะข่าวสารมาได้ทั่วโลกเลย สมัยก่อนนี่เด็กเป็นอย่างนั้น อาจจะใช้เวลาสามเดือนหกเดือนเป็นปี กว่าจะยกทัพกันมาอะไรเงี้ยเนี่ยนะครับ เขาถึงบอกว่า สิบปียี่สิบปีแก้แค้นก็ยังไม่สายเพราะมันเวลามันผ่านช้าเหลือเกิน <laughs> เดี๋ยวนี้มันทุกอย่างมันปุบปับรวดเร็ว เป็นอย่างนั้น สายแม่อยู่ที่ หนองแสงใช่ไหม แม่เกิดอยู่ที่หนองแสงสระบุรีสมัยก่อนนี่ก็ถือว่าจังเป็นอำเภอใหญ่นะ นะเป็นอำเภอใหญ่ อำเภอหนึ่งเลยของสระบุรีเนี่ยครับ นะกว่าแม่จะมาจากสระบุรีเข้ากรุงเทพนี่ก็ใช้เวลาค่อนวันเหมือนกันนะ สมัยก่อนรถมันก็มีน้อยใช่ไหมบขสเนี่ยผมจะไม่ค่อยมี นะ กว่าจะมาได้นี่ลำบากแต่ทีนี้การเดินทางว่องไว รวดเร็วแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเร็วซะเสมอไปนะอย่างพวกรถไฟฟ้าใช่ไหมแม่ ไอ้รถไฟฟ้าที่วิ่งอยู่ในกรุงเทพเราเนี่ย จริงๆไม่ได้เร็วนะมันวิ่งช้าๆแบบรถไฟหวานเย็นนั่นแหละ ช้าๆนะเพียงแต่ว่ามันวิ่งในเมืองก็เลยใช้เวลาไม่นานแต่จริงๆมันวิ่งไปเรื่อยๆไม่ได้แบบ ปุ๊บปับปุ๊บปับอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ย รถไฟฟ้าแต่จริงๆเนี่ยนะถ้าเรานั่งรถไฟฟ้าเนี่ยจาก สุวรรณภูมิ นะมาถึงบ้านเนี่ยนะโอ้หลายต่อใช่ไหม นั่งแท็กซี่คุ้มกว่าแท็กซี่บ้านเรานี่ถือว่าถูกมากถ้าเทียบกับประเทศอื่นนะถูกมาก สิงคโปร์นี่ก็ถูกเหมือนกัน นะ แต่ถ้าเกิดรถไฟฟ้าบ้านเรามันแพง รถไฟฟ้าที่สิงคโปร์ก็ถูกกว่าเราอีก เนี่ยเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าเกิดว่า เป็น ในสมัยก่อนก็มีรถไฟฟ้าใช่ไหมโอ้กว่าจะไปถึงไปถึงลำบาก เดี๋ยวนี้การคมนาคมการขนส่งใช่ไหมการโทรคมนาคมด้วยโทรคมนาคมด้วยนะไม่ใช่แค่คมนาคมอย่างเดียวว่องไว สบาย แต่ไวเกินไปมันก็ทำให้เรา ตัดสินใจพลาดเหมือนกันนะเกิดตัดสินใจผิดไปกว่าจะกลับลำอีกทีก็เสียเวลาเหมือนกัน นะยึกยักยึกยักได้เหมือนกัน ดังนั้นบางทีรวดเร็วเกินไปไม่อาจจะเป็นปัญหาเหมือนกันได้ไหมนะ บางทีรวดเร็วมันว่องไวเหลือเกินเนี่ยบางทีก็ต้องใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวใช่ไหม อย่างเดี๋ยวนี้นะรถไฟฟ้าเนี่ยทางด่วนเส้นแรกของเราเนี่ยมีนะอย่างรถอะไรอย่างสะพานลอยอันแรกของประเทศไทยเราเนี่ยนะก็คือสะพานลอยตรง ประตูน้ำ ประตูน้ำเนี่ย เป็นสะพานลอยข้ามถนนเพชรบุรี อ่าขอโทษที ของราชปรารภเนี่ยในบนถนนเพชรบุรีข้าม สี่แยกประตูน้ำเนี่ย นี่มัน สะพานลอยแห่งแรกเลยนะสร้างมาเมื่อหกสิบปีที่แล้ว แต่ว่า ตอนนี้ทุบแล้วกำลังทุบอยู่ เพราะว่ามันมีรถไฟฟ้ามาทางนั้นเนี่ยนะครับก็เลยทุบ สร้างใหม่ เนี่ยเป็นอย่างนั้นส่วนทางด่วน เส้นแรกเนี่ยถ้าผมจำได้นะสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ตอนนี้หกสิบแปดใช่ไหมโอ้โหสี่สิบเจ็ดปีมาแล้วเนี่ย นะทางด่วน อันแรกเนี่ย นะจากดินแดงวิ่งปรูดมาลงที่อ่าสุขุมวิทแป๊บเดียวถึงเลยนะ สมัยก่อนต้องอ้อมไปอ้อมมาประตูน้ำบ้างอะไรพวกนี้นะ ลำบาก เนี่ยก็เลยเป็นทางด่วนเส้นแรกที่มีเนี่ย นะดูทางด่วนสร้างมาตั้งนานแล้วใช่ไหม ยังไม่พังเลยนะไอ้พวกสิ่งก่อสร้างพวกนี้อยู่ได้เป็นร้อยปีอยู่แล้ว นะ แต่ว่าถ้ามันตึกตึกใหญ่ๆเนี่ยนะก็บอกว่าอายุมันก็อาจจะประมาณสักห้าสิบปีแล้วก็ทุบละ ใช่ไหมตึกโชคชัยใช่ไหมที่เคยสูงที่สุดในใดๆก็ชอบทุบไปแล้ว นะ ดุสิตธานีสี่สิบกว่าปีก็ทุบแล้วสร้างอย่างหนึ่งสร้างใหม่คุ้มกว่าเป็นต้น เนี่ยแต่ว่าเห็นไหมเราก็มีอย่างนี้แล้วก็รถไฟฟ้าเส้นแรกเนี่ยไม่จำได้ไหม เมื่อไหร่ นะเนี่ยวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ยฉลองวันราชสมภพวัน เกิดของในหลวงรัชกาลที่เก้าเลย เนี่ยวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนี่มันเท่าไหร่หกสิบแปด ใช่ไหม ยี่สิบหกปีมาแล้วว้าว่องไวจริงๆเลย ยี่สิบหกปีมาแล้วเนี่ย ทางด่วนเส้นแรกของเราเลย ไอ้คือต้นรถไฟฟ้า เนี่ยมีมา เนี่ยวิ่งมาจากอนุสาวรีย์ชัยไอ้ขอโทษทีหมอชิดใช่ไหมวิ่งมาถึงอนุสาวรีย์ชัยแล้วก็วิ่งตรงตัวเรียงตัวเรียงมาเรื่อย ถึงสี่แยกปทุมวัน นะแล้วก็ตรงไปทางสุขุมวิทแล้วก็เลี้ยวมาทางแถว ราชดำริ สีลม แล้วก็ข้ามสาทรไปอีกเนี่ย เนี่ยรถไฟฟ้าเส้นแรกของเรา แล้วก็มีเส้นอื่นๆก็ตามมาใช่ไหม เนี่ย รถไฟฟ้ามันก็เป็นอย่างนี้ นะต่อไปก็จะมีอีกหลายเส้น ว่าทำให้สะดวกมากขึ้นแต่จริงๆเนี่ยมันก็จะมีหลายๆเส้นอะรถไฟฟ้าจะต้องวิ่งไปจะได้ทำให้คนไม่ต้องออกไปอยู่นอกเมืองมากเกินไปใช่ไหมอยู่ในเมืองน่าจะดีกว่า มันเป็นอย่างนั้น เนี่ยนี่ก็เป็นเรื่องของระบบ คมนาคมขนส่งของกรุงเทพของเราเนี่ยนะ และยังมี บี อาร์ ที อีกนะ รถเมล์ ทางด่วนคือนะช่องพิเศษ Bus Rapid Transit Bus Rapid Transit เนี่ย บี อาร์ ที เนี่ยนะครับ แต่จริงๆไม่ work อ่ะ ที่เวียดนามก็มีเหมือนกันเขาว่าจะเลิกแล้ว แต่ที่บ้านเรายังทู่ซีอยู่ จริงๆมันไม่ work ถ้าเราทำเป็นรถไฟฟ้าจะดีกว่าใช่ไหมอย่างที่ถนนพระรามสามตรงนั้นนะแล้วก็นราธิวาสมันมีคลองอยู่ตรงกลางอยู่แล้วเนี่ยเราปักเสาไปทำรถไฟฟ้าเนี่ยสะดวก นะทำให้แถวนั้นเจริญขึ้นอีกเยอะ เสียดายยังไม่ได้ทำสักที นะเสียดายจริงๆเอ่อไม่ไปทำนะถ้าเราทำจะดีกว่า แต่ต่อไปคงจะเลิกแล บี อาร์ ที บางที่มันอุตส่าห์ไปทำเมืองต่างจังหวัดจะไปทำต่างจังหวัดอีกแต่จริงๆไม่ work หรอกเพราะมันเสียเลนไปหนึ่งเลน นะมันเป็นอย่างนั้น ก็เลยไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าที่ควรเป็นอย่างนั้น ก็เลยมาคุยให้แม่ฟังเรื่องระบบคมนาคมขนส่งของกทมนะกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยเป็นอย่างนี้ เดี๋ยว พรุ่งนี้ผมจะไปต่างจังหวัดนะ แล้ววันพฤหัส ตอนเช้าก็ไปประชุมกับบริษัทมหาชนแห่งหนึ่ง เสร็จแล้ววัน ตอนบ่าย ก็ไป ออกรายการอีกที่หนึ่ง ตอนเย็นก็พฤหัสเนี่ยเดินทางไปนู่นเลยสิงคโปร์ ก็กลับมาวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยแหละ ก็เลยเดี๋ยวยังมีมีโอกาสเดี๋ยวจะประมาณสักวันอาทิตย์หรือไงว่าแวะมาเยี่ยมแม่นะ ตอนนี้ก็ แม่ก็ดูแลสุขภาพไปนะ โอเคนะนั้นเดี๋ยวผมไปก่อนแล้วแม่สวัสดีครับสวัสดีครับแข็งแรงแข็งแรงนะแม่นะสวัสดีครับแม่สวัสดีครับแม่โชคดีแข็งแรงแข็งแรง เรียนเก่งเรียนเก่งเกียรตินะแม่สวัสดีครับ โชคดีโชคดี สาธุ